เราไปดู คดีนี้กันดีกว่าครับ
อ่า
เป็นคดีที่ต้องบอกว่าจ่าทหาร
อ่า
ขับรถหรูฮะ
เขา
ตะเวนรัดป้ายทะเบียนสวย
โอ้โหเขาบอกว่า เป็นคนร้ายไฮโซ อืม
ขับรถเบนซ์นะแต่ว่าเป็นจ่านะฮะเป็นจ่าทหารตะเวนขับรถเบนซ์ไปมองซ้ายทีขวาที
ขับรถเบนซ์ อ่า ครับ
เจอป้ายสวยๆเลย
อ่า
411144เนี่ย
ครับ
พี่รุธป้ายสวยไหมฮะ
สวย
ระวังนะฮะ
เดี๋ยวต้องลงลึกดูว่าเขาขโมยป้ายไปทำอะไรน้องโบ้
ขายสิ
เหรอ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหกำลังฉ่ำเลย
เออ
ตามเต็นท์รถหรือว่าตามคนที่อยากจะได้ป้ายสวยนะ
ครับ
บางทีเนี่ยรวมกัน <coughs> เลขเป็นมงคล
อ่า
บางทีรวมกันป้ายสวยดูสะดุดตา
อ่า
มีราคาด้วย
ครับ
ยังต่ำเนี่ยซื้อหากันเนี่ย30,000 อัพ
เลขสวยนะ
เลขสวยครับเดี๋ยวไปดูฮะจ่าคนนี้มันจะแสบขนาดไหน
อืม ครับ
ไปติดตามดูกับข่าวนี้ฮะ ต้องบอกว่าเป็นการรวบอดีตทหาร
ครับ
นะครับขับเบนซ์หรูเลยนะฮะ
อ่า
ขับเบนซ์หรูมาขโมยป้ายแผ่นทะเบียนรถผู้อื่นครับ
ครับ
ตำรวจตรวจสอบพบว่ามีอาวุธปืนอีกเพียบอยู่หลังรถ
โอ้โห
นี่ดูฮะนี่ฮะจ่าอดีตจ่า
อ๋อ 1144อันนี้เขาบอกว่าตามแหล่งข่าวไปขโมยรถ MG สีขาวมานะ
ฮะ
ที่จอดอยู่ในห้าง
ครับ
อ่าแล้ว ทำไงรู้ป่ะ
ทำไมฮะ
ไม่รู้เหรอไม่กล้องวงจรปิดจับภาพได้อ่ะ
อ๋อเห็นคาตา
เออคาตาเลย
ครับก็ตรวจค้นแล้วนะครับก็พบ1พบป้ายทะเบียนของกลาง
ครับ
2พบอาวุธครับไม่ว่าจะเป็นปืนผาหน้าไม้
อ่า
มาพบมีดฮะ
ครับ
พบสกกู
ครับ
ใน ท้ายรถเนี่ยฮะก็เป็นของกลางออกมานะครับ
อ่า
ต้องบอกว่าพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพครับ
ครับ
ผู้กำกับสน.บางซื่อเนี่ย
อ่า
ได้ลุดไปที่เกิดเหตุครับ
ครับ
ไปรวบครับ
ไปพร้อมกับพันตำรวจโทวรพัฒน์สุขไทยรองผู้กำกับสายปราบปรามสน.บางซื่อด้วยและก็เอากำลังเจ้าหน้าที่ไปเลย
ครับผม ฮะ
อ่า
ไปรวบครับจากกฤษดาฮะ
ครับ
อายุ 44 ปี
อืม
พร้อมของกลางแผ่นป้ายทะเบียนหมายเลขพสำเภาถอฐาน
ครับ
1144 กรุงเทพมหานครทั้งหน้าและหลังคือ 2 แผ่น
ครับ เออ
ครับผมพร้อมอาวุธปืนขนาด.22 เครื่องหมายชบนะฮะ 7/903 จำนวน
ครับ
1 กระบอกเครื่องกระสุนปืนครับห <coughs> รือลูกปืน
ครับ
.22 จำนวน 61 นัด
โอ้โห
มีดสปาต้าพร้อมฝัก 2 เล่ม
อืม
ไขควงเล็ก 2 อันและ รถยนต์เมอร์และรถยนต์เบนซ์เนี่ยฮะสีเทา
อ่า อีกหนึ่งคัน
1 คันนะ
นี่น้องโบ้เขาขโมยทั้งหน้าทั้งหลังเลยเห็นไหม
ฮะ
เออไม่ได้เอาแต่ป้ายเดียวนะ
เขางัดกัน ฮะบางคนถามเอาสกกูไขควงเอาไว้งัดครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ในการขโมยนะ
เอาไว้งัด นี่กล้องวงจรปิดนี่จับภาพเป็นเห็นไหม เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาไปแจ้งความ
ครับ
ว่าป้ายทะเบียนรถเขาหาย
ฮะ
รถที่เขาขโมยเนี่ยเป็น MG สีขาว
ครับ
แล้วโอ้โหมันแจ็คพอตพอดีเลยน้องโบ
ฮะฮะ
นะฮะเมื่อมีภาพอย่างนี้เกิดขึ้นตำรวจบางซื่อเขาไม่ยอมมาเด็
ครับ ฮะเห็นแล้วไม่ได้ละเดี๋ยวจะไปขโมยของพี่รุธอีก
เอ้ยไม่ได้
ไม่ได้
อย่าเลยอย่าเลยไปขอทีมันยาก
<laughs> เพราะว่าผมนี่โชคดีหน่อยปั่นจักรยานฮะ
ครับ จริงป่ะ
ฮะไม่มีทะเบียนให้เขาขโมย
ระวังคนจะขโมยจักรยานน้องโบระวัง
<laughs> นี่ดูสิ มันอุกอาจนะ
ครับ
แล้วเขาก็จอดอยู่ที่ห้างธรรมดาเนี่ยคุณก็ไปเอาของเขาแล้วเขาก็ต้องหายเสร็จเขาต้องทำไงก็ต้องไปขอดำเนินเรื่องขอใหม่อีก
ใช่ ใช้เวลานาน
ใช้เวลานาน
แล้วดีไม่ดีจังหวะที่เราไปรอขอป้ายใหม่เนี่ยจังหวะรอเนี่ยขับไปไหนตำรวจจับเราอีก
ฮะ ใช่
ไปอ้างไม่เชื่ออีกหาว่าทำไมไม่ติดป้าย
ครับ ฮะ
อย่าทำอย่าทำแบบนี้นะเขาเดือดร้อน
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าจ่าผู้นี้ก็ต้องไปถูกดำเนินคดีนะครับใน
ครับ
ส่วนที่กระทำผิดต่อไปนะครับเบื้องต้นเห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับนะครับแผ่นป้ายทะเบียนที่พบนั้นน่ะได้ขโมยมาจากรถของผู้เสียหายจริงส่วนอาวุธปืนที่พกเนี่ยขนาด.22เนี่ยตรวจสอบพบมีใบอนุญาต
ครับ ครับ
นะครับให้ใช้ได้ให้พกได้นะครับชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.22เครื่องหมายเลขก็ตามที่กล่าวไปนะครับได้ทำการสอบสวนผู้ต้องหาเกี่ยวกับของกลางที่นำมาก่อเหตุนั้นก็รับสารภาพครับก็
อืม
ต่อมาฮะ ก่อนที่จะรับซื้อในราคา
ครับ
400,000 นะ
โอ้
ป้ายนี้ 400,000 นะ
แสดงว่ามีใบสั่งมา
โอ้โห
ใช่ไหม
จากบ่อนเถื่อน และนำป้ายเนี่ยไปนำป้ายรถของตนเนี่ยซึ่งเป็นรถเบนซ์เนี่ยเหมือนกัน2ขอไข่คอควาย9920กรุงเทพมาติดแทนคนดังกล่าว
ครับ ครับ
จึงนำตัวผู้ต้องหามาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่เขาบอกว่าเป็นจ่าสิบตำรวจโทนะ
ฮะ
คนขโมยเนี่ยจ่าสิบตำรวจโทกฤษดา
ครับ ฮะ
มียศมีตำแหน่งแบบนี้
อ๋อเป็นตำรวจจ่าตำรวจไม่ได้จ่าทหารนะขออภัย
ใช่ทำไม น่าจะเป็นทหารหรือตำรวจนะ
นะจ่าสิบตำรวจถ้าจ่าโทนี่น่าจะเป็นทหาร
ทหาร
ถ้าเป็นจ่าตำรวจโท ก็น่าจะเป็นตำรวจ ครับ
เอาเป็นว่า เป็นคนในเครื่องแบบ
เป็นคนในเครื่องแบบ
เป็นคนในเครื่องแบบแต่มาก่อเหตุแบบนี้แล้วสังเกตไหมน้องโบ
ครับ มัน
เขาเรียกว่าเป็นคนร้ายที่ไม่ธรรมดา
ฮะ
เขาตรวจสอบเชิงลึกในคนร้ายรายนี้มีรถเบนซ์2 คันนะ
โอ้โห
ขับรถเบนซ์นะ
ก็น่าจะยึดอาชีพนี้เปล่า ขโมยป้ายทะเบียนสวยไปขาย
ใช่
แล้วที่สำคัญนะต้องสืบต่อเนื่องนะ
ครับ
ที่เขาให้การว่าไปขายในบ่อนเนี่ย บ่อนไหน บ่อนในเมืองไทยเปล่า
ก็ต้องฝากไปที่
สืบสวน
บิ๊กต่อ
บิ๊กต่อฮะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลสั่งการมาเลย
เหลือกี่เดือน
ท่านจะ
อี
กันยายนนี้ท่านจะเกษียณอายุ
ก3 เดือน ท่านรีบทำผลงานแล้วตรงนี้ฮะ
แต่เหตุเนี่ยมันเกิดในสน.บางซื่อ
ครับ
เอาว่าโฟกัสไปที่ผู้กำกับบางซื่อก่อน
ครับ ก็ท่านผู้กำกับครับ
ครับ
ก็ลงพื้นที่เลยดูซิว่ามีบ่อนไหมที่เขากล่าวอ้างเนี่ยบ่อนไหน
ครับ
นะครับเอาไปขายยังไง
ครับ
นะครับราคาตั้งหลายตังค์ นี่นะฮะ
โอ้โห
ก็ติดตามกันด้วยนะครับเจ้าหน้าที่นะฮะที่เกี่ยวข้อง
สุดท้ายแล้วโดนดำเนินคดี
โดนแน่นอน
ใช่ไหม
ครับผม
ผมบอกแล้วกล้องวงจรปิดมันเยอะ
ครับ
อย่าริหาทำเลย
ฮะ
ไปขโมยเขานี่เจ้าของคนขับรถ MG เนี่ยเขาก็เดือดร้อนดิ
ครับ
นะฮะป้ายเขากลับเขาไปห้างเนี่ยพอลงมาปุ๊บอ้าวป้ายฉันหายไปไหนเนี่ยป้ายผมหายไปไหนเนี่ย
แต่บางทีการขโมยป้ายอย่างเงี้ย
ครับ
เขาไม่ได้ขโมยเล่มไปแล้วเขาจะไปยังไงไปสวมใหม่เหรอครับหรือยังไง
คือเขาเรียกอะไรอ่ะการโจรกรรมป้ายเนี่ย
ฮะ
ฝ่ายโจรเนี่ย
ฮะ
เขามีเทคนิคไอ้พวกนี้มีเทคนิคหมด
อ่ะ
มันมีเทคนิคเอาป้ายไปติดไม่ต้องมีเล่มก็ได้
เอ้า
เอาไปติดเพื่อเอาไปใช้ในการทางผิดกฎหมายก็มีไง
อ๋อฮะ
ใช่ไหมเช่นเพื่อเอาไปติดรถแล้วเอารถนั้นไปก่อเหตุนู่นนี่นั่นก็มีไง
อ๋อครับ
อำพรางหรือเอาป้ายเนี่ยไปโชว์ก็มี โดยเฉพาะไอ้ที่เขาขโมยรถ MG คันเนี้ย
ฮะฮะ
ทะเบียนมันสวย
ฮะ
พอสำเภาถอฐาน1144เนี่ยก
ครับ
ทมเนี่ย
ฮะ
ทะเบียนมันสวย
ครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าตำรวจบางซื่อเนี่ยโดยเฉพาะพันตำรวจโทวรพัฒน์สุขไทยเนี่ย
ฮะ
รองผู้กำกับสายปราบปรามเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาลงเชิงลึกนะ
ฮะ
พาทีมไปจับเลยเดี๋ยวต้องขยายผลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีใบสั่งมาหรืออย่างไร
ฮะ ครับ แล้วก็ต้นตอต้นเหตุ จริงๆแล้ว
ครับ
คืออะไรนะฮะ
ใช่